แก๊งซามูไรที่เดือดร้อนนะครับ ทำร้ายร่างกายก็ชิงทรัพย์ ซึ่งผม ก็ได้รับปากนะครับ ชาวเมืองเชียงใหม่และก็สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยว่าผมจะควบคุม กลุ่มอาชญากรรมแก๊งวัยรุ่นที่ กวนเมืองอันธพาลบ้าน นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าทางตำรวจ ภาคห้าตำรวจเชียงใหม่นะครับรวมถึงผู้กำกับต่างๆเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ สิ่งสิ่งแรกที่ในหนึ่งสัปดาห์ที่เราทำ นะครับ ก็คือ สมุด บัญชีดำ อันธพาลวัยรุ่น ทุกกลุ่ม นะครับที่จับกลุ่มกัน นะฮะทั้งก่อเหตุและยังไม่ได้ก่อเหตุ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับในกลุ่มนี้ก็จะ มีทั้งคนไทย คนเมือง ชนเผ่าชนเผ่านี่หมายถึงชนเผ่าต่างๆนะครับ ที่เกิดในเมืองไทย แยกได้ประมาณสัก ยี่สิบกลุ่ม นะครับจะมีหัวหน้ากลุ่มมีลูกสมุน อยู่ในเนี้ยทั้งหมดนะครับ แล้ว ทุกกลุ่มเนี่ยอยู่อยู่ในมือตำรวจ แล้วในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับก็จะฝากสื่อมวลชน นะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงแทนตำรวจไปยัง กลุ่มแก๊งต่างๆนะครับถ้าเกิดยัง กระทำเหมือนเดิมอีกมาก่อกวนนะครับมาทำร้ายร่างกายจับกลุ่มนะครับทางตำรวจจะบุกบ้าน นะครับ ยกแค่ตัวอย่างนะครับในพื้นที่หางดง ก็มีความเคลื่อนไหวในการจับกลุ่มเพื่อที่จะรวมตัว ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายหรือไปทำ ในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ได้เข้าไปบุกบ้าน นะครับไปจับกลุ่มในเฟกได้กระสุนปืนลูกซองนะครับสองนัดแล้วก็ครับ ทราบว่าทางโรงพักก็คัดค้านการการประกันตัวแต่ว่าทางทางศาลก็ให้ประกันเดี๋ยวคงคงจะต้องไปตามต่ออย่าให้มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่เป็นอันขาดนะครับ มวลชนเนี่ยทราบ ที่มีข่าวปรากฏตาม สื่อมวลชนต่างๆก็คือ มีเทรนเทรนเนอร์มวยนะฮะเทรนเนอร์มวยเนี่ยชื่อนายประวิทย์นะฮะอายุสามสิบสามปีก็เป็น อยู่ในค่ายมวยที่ ไวท์แคทอยู่ที่หางดงนะฮะก็ก็พาเพื่อนมวย อีกสามคนเพื่อนนักมวยอีกสามจากนั้นก็หลังจากซ้อมมวยก็มานั่งกินดื่มเบียร์อยู่ที่ สะพานของแม่ข่านะครับ เสร็จแล้วนั่งกินอยู่ดีๆก็มีวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นเนี่ยพูดพูดไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ก็ประมาณทั้งหมดหกคน หกคน นะครับเข้ามาทำร้ายตามตามสื่อมวลชนก็จะมีไอ้หัวแดงสี่คนก็มีการตอบโต้ไป นะครับจนกระทั่งไอ้กลุ่ม มือหัก แล้วก็ไอ้คนร้ายก็เอาแผ่นเพลทนี่เขวี้ยงใส่มือนะครับเย็บไปสิบเข็มนะครับก็เป็นสาหัสนะครับ ก็รับคำร้องทุกข์นะครับสาหัสเรียบร้อย จากนั้น ทีมงานภาคทีมงานจังหวัดเชียงใหม่ และ กองเมืองนะครับ ก็ได้ติดตามจับกุมซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยรู้ว่าตำรวจตามนะฮะก็ทุกคนเนี่ยหลบหนีหมด นะครับเราจับมาได้ทั้งหมด ห้าคนนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นคน พม่าคนเมียนมาทั้งหมด นะครับซึ่งหลบหนีเข้าเมืองมาทั้งหมด ยี่สิบ ปีนะครับโดยเฉพาะไอ้หัวแดง ที่เห็น ภาพตามข่าวที่เป็นคนเปิดเกม นะครับก็กำลังหลบหนีกลับประเทศนะครับถึงเขต แม่แตงนะครับ ตำรวจเชียงใหม่ก็ไปไปไปคว้าตัวมาได้นะฮะแต่ว่าสภาพไม่เหมือนเดิมสภาพเดิมหัวแดงแต่ตอนไปจับนะครับ ตอนไปจับคาดว่านะฮะน่าจะหลบหนีกลับกลับประเทศไปแล้ว นะครับ แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อน ให้กับเพื่อน ในกลุ่มพวกนี้นะครับเมื่อเช้านี้ตีห้า ก็มี ยุทธการ บุกบ้านอันธพาลเชียงใหม่นะครับก็ไปค้น ตามจุดที่มีชุมชน ต่างด้าวเนี่ยทำงานทั้งหมดหกจุด ซึ่งได้ คนทำงานหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคนหลักร้อยคนมันก็จะมีพวกที่ถูกกฎหมายและก็ผิดกฎหมาย นะ ทำงานในจังหวัดเชียงใหม่โดยผิดกฎหมาย นะครับผิดกฎหมายคือผ่านช่องทางทางธรรมชาตินะครับ พวกนี้ไม่ได้เป็นคนไทยนะครับเป็นคน เป็นคนต่างด้าวที่หนีเข้ามานะครับ ซึ่งซึ่งต่อไปในส่วนของตำรวจและก็ส่วนเกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการ ในส่วน ต่างด้าวในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งหมดที่ที่จะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือ นะครับฝากไปถึง กลุ่ม มีความเคลื่อนไหวก่อเหตุนะฮะทางตำรวจจะบุกถึงบ้านตอนนี้รู้รู้ตัวรู้บ้านทุกคนหมดแล้วนะครับก็จะฝากฝากฝากเรียนสื่อมวลชนไปแจ้ง แจ้ง คนเชียงใหม่ว่าว่าว่าก็ก็ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจครับ การกระทำความผิดตรวจสอบพบการกระทำผิดทั้งหมดแปด แปดแก๊งเราเราจับกุมไปทั้งหมดแปดแก๊งแล้ว นะครับ
ชนนะครับ ก็จากนะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ก่อนนะครับ ที่จับกลุ่มแก๊งบางพีชไปนะครับ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่ามี การ ดำเนินการเกี่ยวกับ ขัดแย้งกันกับแก๊งโซฮอตนะครับแล้วก็มีการติดตามความเคลื่อนไหวตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับการทางหัวหน้าแก๊งโซฮอตนะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของสภ.หางดงนะครับ เราก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวกับกลุ่มดังกล่าวตลอดนะครับ ซึ่งกลุ่มดังกล่าวนี้นะครับ เป็นกลุ่ม เยาวชนนะครับ อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับ ก็มักจะก่อเหตุในเขตของทาง เมืองนะครับ แล้วก็เขตทางหางดงนะครับ แล้วก็เขตทางสันป่าตองสารภีนะครับ เป็นประจำนะครับ ซึ่งเมื่อเราทราบนะครับว่าหัวหน้าแก๊งโซฮอตนะครับ เข้ามาอยู่ในเขตของหางดงเข้าไปเยี่ยมบ้านนะครับ บ้านยายเขานะครับ ซึ่งบ้านเกิดเขาอยู่ฝั่งหนองตองนะครับ แต่ว่าบ้านยายเขาอยู่ที่ที่หางดงนะครับ เราก็ได้พอรู้นะครับว่าความเคลื่อนไหวกลับเข้ามาที่บ้านนะครับ เราก็ได้เข้าไปนะครับดำเนินการบุกบ้านนะครับ แล้วก็ตรวจค้นนะครับ พบเครื่องกระสุนปืนนะครับ ขนาด สิบสอง นะครับจำนวนสองนัด แล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองนะครับ เราก็ดำเนินการจับกุมนะครับ ซึ่ง หัวหน้าแก๊งโซฮอตเนี่ยนะครับ เราก็ ก็ติดตามมาตลอดนะครับ เพราะว่าก่อเหตุในพื้นที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ มีการแข่งรถนะครับ เส้นคังคองนะครับ ที่ออกออกข่าวไปนะครับ อันนั้นเราก็จับกุมดำเนินคดีนะครับ
อันนี้เป็น ให้ดูเฉยๆนะ นั้นมีหัวหน้าแก๊งแล้วก็ แล้วก็แก๊งอยู่ในมือตำรวจแล้วเดี๋ยวผมให้ไล่ให้ดู ให้ดูประมาณยี่สิบแก๊งหัวหน้าแก๊งกับ กับลูกสมุนทั้งหมดอยู่ในมือตำรวจ
ส่วนมากเป็น
เด็ก มีทั้งคนเมือง มีทั้งต่างด้าว มี
ข้อมูลหมดแล้ว
ข้อมูลหมดแล้วทุกคน ไล่ไล่ดูได้นะฮะ แก๊งอยู่ทั้งหมด ยี่สิบแก๊งก็หลายประมาณ ผมดูแล้วก็ประมาณเกือบร้อยกว่าคน นะฮะมีชื่อมีทั้งหมด
ครับตอนนี้ตอนนี้กวาดล้างไปทั้งหมดกี่
บางส่วนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ทำผิดคล้ายๆมา มา
ทำทะเบียนประวัติ
มารวมตัวมารวมตัวแข่งมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้างแต่ไอ้กลุ่มที่ที่จะเริ่มรวมตัวแล้วมีปัญหาก็เข้า เข้าค้นหมดนะครับเดี๋ยวจะจะขออนุญาตแถลงข่าว ถูกจับแน่นอนนะครับ บัญชีดำตำรวจมีไว้หมดอยู่ที่ผมนะครับ ก็ฝากเรียน